สนับสนุนโดย สีบ้านสีเรือนต้องสีโฟร์ซีซั่น ทู in วัน จบงานไวไปต่อ แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง มาโนโปรวิแทบวิตามินรวมช่วยบำรุงร่างกายมาโนโปรวิแทบจากแหลมทองการแพทย์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบเอ็ดนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ นางสาวดารณีผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินธปท.เผยการปรับแนวทางระงับธุรกรรมและการปลดการระงับบัญชีบรรเทาผลกระทบประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยให้ธนาคารพาณิชย์ตรวจสอบข้อมูลหลังลูกค้าติดต่อสปอทหนึ่งสี่สี่หนึ่งกดสองขอปลดล็อกโดยเร็วที่สุดไม่เกินสองชั่วโมงก่อนส่งกลับให้สปอทประมวลผลกลับมาแจ้งธนาคารเพื่อปลดล็อกการทำธุรกรรมซึ่งใช้เวลาเร็วสุด สามถึงสี่ ชั่วโมงจากเดิม สามถึงเจ็ด วันลดผลกระทบการใช้ชีวิตประจำวันและป้องกันเส้นทางเงินของมิจฉาชีพได้มีประสิทธิภาพด้านปลัดดีอีเผยมีผู้โทรเข้ามาร้องเรียนผ่านศูนย์ เอ โอ ซี แล้ว หนึ่งพันสามร้อย สายแต่มีผู้ให้ข้อมูลเพียง สามร้อย สายพบเป็นบัญชีผู้บริสุทธิ์จริง สามสิบ สายส่วนอีก สองร้อยเจ็ดสิบ สายเป็นบัญชีม้าส่วนกลุ่มที่ปลดไม่ได้เพราะเข้าข่ายเป็นบัญชีม้าต้องแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีต่อ
ตำรวจสน.พระโขนงไปพูดคุยกับคุณยายวัย แปดสิบสาม ที่บ้านพัก เตือนไม่ให้โอนเงินให้มิจฉาชีพอีก หลังธนาคารพบความผิดปกติ คุณยายโอนเงินไป ห้า ครั้งเกือบ ห้า ล้านบาท ประสานศูนย์ เอ โอ ซี แจ้งตำรวจตรวจสอบ แต่พอตำรวจมาถึงบ้านยายไม่เชื่อ แถมยังคุยโทรศัพท์กับตำรวจปลอมตลอดเวลา ต่อว่าตำรวจตัวจริงว่าเป็นตำรวจตัวปลอม ล่าสุดยายยอมแจ้งความจนสามารถอายัดเงินในบัญชีได้ สองล้านห้าด้านพันตำรวจเอกภูมิยศ รองผู้บังคับการนครบาลห้าเผย การทำงานของศูนย์ เอ โอ ซี หากธนาคารพบการถอนเงินผิดปกติ จะส่งเรื่องมายังท้องที่ ทำการตรวจสอบและลงพื้นที่ทันที ทำให้ผู้เสียหายรู้ตัวเร็วขึ้น เจ้าหน้าที่ทำงานได้เร็วและง่ายขึ้น แต่ข้อเสียอย่างเดียว คือผู้เสียหายส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าตัวเองถูกหลอก ฝากเตือนพี่น้องประชาชน หากรู้ว่าตัวเองถูกหลอก ควรขอคำปรึกษาจากตำรวจในพื้นที่ หรือติดต่อมาที่ศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ราคาทองแท่งในประเทศปรับขึ้นมาที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทำจุดสูงสุดใหม่ ด้านบริษัทหลักทรัพย์โกเบกเผย ราคาทองที่พุ่งขึ้นจากกระแสข่าวกระทรวงการคลังและธปท.จะเก็บภาษีการซื้อขายทองคำในประเทศผ่านออนไลน์ สกัดแรงหนุนค่าเงินบาทที่แข็งมากที่สุดในรอบ สี่ ปี มูลค่าส่งออกทองคำของไทยเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปี หกแปด พุ่ง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเฉพาะการส่งออกไปที่กัมพูชาที่เพิ่มขึ้นผิดปกติการแปลงรายได้จากการส่งออกทองคำเป็นเงินบาท ถือเป็นแรงหนุนสำคัญต่อค่าเงินบาท โดยในปีนี้เงินบาทแข็งขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กดดันภาคส่งออกและการท่องเที่ยว ประเมินว่าราคาทองยังไปได้ต่อเนื่อง คาดอาจจะถึง ห้าหมื่นหกพัน ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หากมีปัจจัยเงินบาทที่อ่อนตัว
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติเผยพระวัดดังปทุมธานีมีความเกี่ยวข้องกับเงินวัด สิบสองจุดสอง ล้านบาท โอนเข้าบัญชีสีกา พบข้อมูลน่าสนใจหลายจุด หลักๆจะดูเส้นทางการเงินของบัญชีวัด หากพบใครเกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการ ด้านทนายอนันต์ชัยแฉพฤติกรรมพระวัดดัง โอนเงินให้สีกาที่เยอรมนี ใช้เป็นศูนย์กลางฟอกเงินวัด เข้าข่ายยักยอกทรัพย์ เผยพระรูปนี้จะเน้นการสอนแบบท่านพุทธทาสและมีวลีเด็ดที่ทุกคนรู้จักมีชื่อเสียงมาก ปี หกสิบ เคยถูกอดีตลูกศิษย์ฟ้องข้อหาฉ้อโกงเงินบริจาค ห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท จัดพิมพ์หนังสือและเงินบริจาคซื้อที่ดินข้างวัด ก่อนถอนฟ้อง อ้างว่าเกิดความเข้าใจผิด พบพัวพันกับสีกา สร้างบ้านหรูมูลค่าหลายพันล้าน ล่าสุดวัดเตรียมชี้แจงวันนี้บ่ายสามโมง
แม่ทัพกุ้งควงผู้พันต๊อดถ่ายถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องจริงจากชายแดนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เล่าประสบการณ์ตึงเครียดแนวชายแดนไทยกัมพูชาทหารไทยต้องตรึงกำลังประจันหน้ากับฝ่ายตรงข้ามท่ามกลางข้อจำกัดและแรงกดดันยืนยันกองทัพไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวประณามการกระทำกองกำลังกัมพูชาใช้อาวุธหนักโดยไม่เลือกเป้าหมายทำประชาชนชาวไทยเสียชีวิตย้ำหน้าที่ของทหารคือการปกป้องทั้งผืนแผ่นดินครอบครัวและประชาชนผู้บริสุทธิ์ส่วนการเปิดด่านชายแดนเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลขณะที่กองทัพมีหน้าที่เสนอข้อมูลจากพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจย้ำความมั่นคงต้องมาก่อนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในระยะสั้น
ฮุนเซนโพสต์ เฟซบุ๊ก ยืนยันทางการกัมพูชาไม่ได้กำลังเตรียมการเพื่อยึดทรัพย์ของนายทักษิณอดีตนายกไทย ย้ำทั้งนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้ถือครองทรัพย์สินในกัมพูชา ตอนมาเยี่ยมเยียนกัมพูชาทั้งคู่ใช้รถของตัวเอง แสดงให้เห็นชัดเจนว่าทักษิณไม่ได้ถือครองทรัพย์สินใดๆ ชี้แจงนายทักษิณไม่เคยหารือเกี่ยวกับธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจส่วนตัว หรือของครอบครัวตนเอง หากข้อมูลดังกล่าวมีต้นตอมาจากกัมพูชา ขอให้ยุติเรื่องนี้ทันที อ้างต้องรักษาศักดิ์ศรีและหลีกเลี่ยงการสร้างหรือเผยแพร่เรื่องราวที่เป็นเท็จทำให้เข้าใจผิด แต่หากเรื่องนี้มีต้นตอมาจากประเทศไทย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางการไทยจัดการ
คลิปจากกล้องหน้ารถเผยเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจจราจรสภ.หนองกี่กำลังตั้งด่านวินัยจราจรมีรถกระบะพุ่งมาอย่างแรงทำให้ตำรวจบาดเจ็บหนึ่งรายเหตุเกิด สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาขณะที่ผู้กำกับสภ.หนองกี่เผยตำรวจที่ผู้เสียหายบาดตำรวจที่ผู้เสียหายบาดเจ็บ ตำรวจเสียผู้เสียหายบาดเจ็บบริเวณขาและสะโพกตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วด้านในทูลขับรถออกมาจากปทุมธานีเวลาตีสี่เพื่อไปงานศพพ่อตาที่สุรินทร์มาถึงด่านตรวจตอน สิบนาฬิกาคาดอาจเกิดอาการเหนื่อยล้าเจ้าตัวยอมรับหยุดรถไม่ทันทำให้เสียหลักเฉี่ยวชนรถที่ขับอยู่ด้านหน้าก่อนถลายไปชนรถของสายตรวจและเฉี่ยวชนสิบตำรวจเอกพานุมาตรจากการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะไม่พบเป่าแอลกอฮอล์ได้เพียง สิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แจ้งข้อหาขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายและทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ช่วงนี้เราติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคุณทักษิณชินวัตรค่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ทางครอบครัวทั้งคุณหญิงพจมานคุณเอมพินทองทาและอดีตนายกอุ๊งอิ๊งได้เข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณในเรือนจำกลางคลองเปรมนะคะนี่คือภาพที่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์พร้อมด้วยลูกสาวทั้งสองคนก็คือคุณเอมพินทองทาและอดีตนายกแพทองธารชินวัตรลงมาจากรถตู้ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะซึ่งคุณหญิงพจมานและคุณเอมก็ทักทายสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอสีหน้ายิ้มแย้มนะคะในขณะที่คุณแพทองธารก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยค่ะมีทนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความส่วนตัวและทีมทนายความรออยู่ด้านใน
คุณหญิงสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง คะ ทีเดียวนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่หกนะคะที่คุณทักษิณถูกคุมขังในเรือนจำกลางคลองเปรมตามคำสั่งบังคับโทษของศาลซึ่งเจ้าตัวถูกย้ายมาควบคุมอยู่ที่แดนพยาบาลตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาหลังครบกำหนดกักตัวโรคโควิดห้าวันตามระเบียบเป็นวันแรกที่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมได้ซึ่งใช้เวลาเข้าเยี่ยมได้สามสิบนาทีค่ะ โดยก่อนที่คุณอุ๊งอิ๊งคุณเอมจะเดินจับมือคุณหญิงพจมานออกมาจากเรือนจำนะคะนักข่าวก็สอบถามคุณหญิงพจมานว่าได้พูดคุยกับคุณทักษิณแล้วเป็นอย่างไรบ้างคุณทักษิณกำลังใจดีหรือไม่คุณหญิงพจมานก็หันมาพยักหน้าให้กับผู้สื่อข่าวแล้วก็โดนขึ้นรถไป ในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าคุณพ่อตัดผมแล้วการเจอกันครั้งนี้ไม่ได้สัมผัสตัวทำได้เพียงพูดคุยกันผ่านกระจกก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อเข้มแข็ง ซึ่งจากการพูดคุยคุณพ่อมีกำลังใจดีกว่าคนไปเยี่ยมอีกสุขภาพยังแข็งแรงดีความดันขึ้นขึ้นลงลงเพราะความเครียดบ้างที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เจอกันมาสิบเจ็ดปีรอบนี้ก็มาเจอกันผ่านกระจกชีวิตครอบครัวของเราก็มีหลายรสชาติซึ่งก็ได้ให้กำลังใจกันไปในทุกๆเรื่องส่วนการช่วยงานในเรือนจำอาจจะไม่ได้ใช่แค่เรื่องภาษาอย่างเดียวแต่จะมีเรื่องมุมมองต่างๆด้วยเนื่องจากว่าคุณพ่อชอบเป็นอาจารย์ชอบอ่านหนังสือและหลังจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าจะมาเยี่ยมคุณพ่ออีกแน่นอนค่ะ
ก็ได้พูดคุยกันนะคะก็ส่งกำลังใจ ให้ให้คุณพ่อนะคะสุขภาพก็จะมีเรื่องความดันนะนะคะก็คงมีความเครียดบ้างก็ความดันขึ้นขึ้นลงลงแต่คุณพ่อก็จิตใจเข้มแข็งนะคะเข้มเข้มแข็งกว่าเราอีกนะคะแล้วก็จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ให้ให้กำลังใจเราคุณพ่อคุณแม่ได้เจอกันตอนนั้นไม่เจอกันมาสิบเจ็ดปีค่ะรอบนี้ก็มาเจอผ่านกระจกอะไรเงี้ยค่ะก็ชีวิตก็ชีวิตครอบครัวเราก็ มีหลายรสชาตินะคะก็ให้กำลังใจกันไปในทุกๆเรื่องในทุกๆหัวข้อมีประสบการณ์ที่สามารถแชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องมุมมองต่างๆจริงคุณพ่อเขาก็อาจจะชอบเป็นอาจารย์ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากนั้นค่ะคุณแพทองธารก็เดินทางเข้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะโดยเป็นการเลี่ยงเข้าประตูด้านหน้าอาคารที่ทำการพรรคแล้วก็ไปเข้าประตูด้านข้างแทนค่ะ
ครับ ในขณะที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับก็เป็นอดีตแกนนำคนเสื้อแดงได้โพสต์ภาพของครอบครัวชินวัตรนะครับในการเข้าเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำบอกว่าในฐานะคนที่เคยติดคุกมาก่อนก็ถือว่าเป็นภาพที่สะเทือนใจพ่ออยู่ข้างในทางครอบครัวก็เหมือนถูกจองจำนะครับโดยคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อครับโพสต์ระบุบอกว่า ผมติดคุกมาแล้วสามรอบลำพังตัวเองไม่เท่าไหร่แต่ห่วงใยความรู้สึกและสภาพจิตใจคนข้างหลังเป็นที่สุดภรรยามาเรือนจำทุกวันไม่เคยขาดคอยจัดการอาหารและดูแลทุกอย่างให้ทั้งผมและเพื่อนๆเหมือนเป็นพนักงานประจำ ลูกชายคนโตวัยสองขวบมาเกาะกรงหาพ่อใต้ถุนศาลลูกสาวคนเล็กเก้าเดือนกว่าเจอกันครั้งเดียววันคลอดจนวันผมได้กลับบ้านลูกไม่รู้จักพ่อร้องไห้ไม่ยอมให้อุ้มเรื่องราวในการต่อสู้ความอยุติธรรมที่ต้องแบกรับและกัดฟันผ่านมาใครไม่เจอกับตัวคงไม่รู้ ผมว่าใจผมนิ่งพอสมควรกับเรื่องคุกเรื่องตารางแต่ยอมรับว่าเห็นภาพของคุณหญิงกับลูกๆวันนี้ใจสะเทือนเวลาเข้าเยี่ยมมีจำกัดพ่อแม่ลูกคงได้คุยกันไม่มากแต่สิ่งที่อยู่ในใจคงสื่อถึงใจถึงกันอย่างท่วมท้นส่งกำลังใจให้กับท่านนายกทักษิณคุณหญิงแล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับท่านสู้ผลักดันนโยบายทำงานช่วยคนยากคนจนมามากถึงวันนี้ขอให้ท่านและครอบครัวสู้ต่อสู้ให้สุดใจสู้ให้สมศักดิ์ศรีผ่านวันเวลาแบบนี้ไปด้วยความเข้มแข็งครับอันนี้ก็เป็นโพสต์ของทางคุณณัฐวุฒินะครับ
ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีค่ะตอนนี้ก็เดินหน้านะคะเตรียมความพร้อมเข้าปฏิบัติหน้าที่เมื่อวานนี้ค่ะก็มีภาพนำทีมว่าที่ครม.เศรษฐกิจไปพบหารือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ โดยก่อนเริ่มประชุมค่ะคุณเกรียงไกรเทียนุกูลก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมเป็นผู้ที่มอบกระเช้าแสดงความยินดีกับคุณอนุทินที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพร้อมกับอวยพรวันเกิดย้อนหลังแล้วก็กล่าวต้อนรับนะคะจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็กล่าวเปิดการประชุมก็บอกว่าหลังจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ประเทศต้องขับเคลื่อนให้ปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วก็ย้ำว่าสไตล์ของพวกตนคือทำงานคนละพรรคแต่พวกเดียวกันก็บอกว่าแม้รัฐบาลชุดนี้เข้ามาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ก็จะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาลสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้แล้วก็เชื่อมั่นว่าถ้าเศรษฐกิจดีประเด็นอื่นเป็นเรื่องเล็กจะบอกว่าคนมีกินมีใช้หรือมีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยก็ได้ซึ่งเป็นประโยคของอดีตนายกแพทองธารทำให้ผู้ร่วมประชุมหัวเราะขึ้นมาในช่วงนั้นด้วยค่ะ
ที่ผ่านมาผมก็อยู่มาหกปีกว่าๆในรัฐบาลเห็นปัญหาเยอะแยะแล้วโดยที่ที่สำคัญที่สุดก็คือการระแวงซึ่งกันและกันถือคติคนละพรรคแต่พวกเดียวกันนี่สำคัญกว่าพรรคเดียวกันคนละพวกผมก็อยู่ภาคเอกชนมาก่อนผมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีสักอย่างเนี่ย ประเด็นอื่นๆมันเป็นเรื่องเล็กนะคนมีกินมีใช้ จะบอกมีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วยก็ได้นะครับอ่า
พูดถึงคุณอนุทินนะครับเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องของครม.ใหม่นะครับก็บอกว่าจะนำขึ้นทูลเกล้าในสัปดาห์นี้ซึ่งหลังจากถวายสัตย์ก็พร้อมที่จะแถลงนโยบายต่อในทันทีนะครับทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีครับได้พูดระหว่างการหารือกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็แจ้งบอกว่าจะมีการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าภายในสัปดาห์นี้แต่จะไม่ปล่อยเวลาให้เสียประโยชน์ครับจึงได้ประสานมาพูดคุยเพื่อให้รัฐบาลกับผู้นำทางเศรษฐกิจต้องไปคู่กันเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงในมิติอื่นๆอย่างเช่นหากเศรษฐกิจดีคุณภาพชีวิตก็จะดีสังคมก็จะมีความสงบสุขจากนั้นก็ยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับบอกว่ารายชื่อตอนนี้ใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพียงการตรวจสอบประวัติและหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็จะเร่งแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งขณะนี้ก็เตรียมร่างแถลงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้เลขาครมรายงานความคืบหน้าการตรวจประวัติยังไงบ้างครับ
ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเรียกว่ารายชื่อก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ในสัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
โอ้ต้องสัปดาห์นี้แหละครับถ้าถ้าโปรดเกล้าลงมาแล้วก็ก็รอถวายสัตย์หลังจากนั้นก็คงทำงานได้ระดับหนึ่งเพราะว่าต้องเร่ง แถลงนโยบายก่อนถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็นัดท่านประธานรัฐสภา แล้วก็แถลงนโยบายแล้วก็ทำงานเลย
เมื่อวานนี้คุณอนุทินครับยังพูดชัดเจนถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็บอกว่าการเปิดด่านจะไม่เกิดขึ้นในระยะสั้นนี้และย้ำบอกว่าก่อนจะเกิดสิ่งเหล่านี้จะต้องมีการปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ไทยกำหนดเพราะเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับ
ค่ะ